Ogni mistero per Conan non è più un mistero. Distingue il falso dal vero con abilità.
สวัสดีครับ ผมโคนัน นักสืบน้อยช่างสงสัย วันนี้ผมแวะมาทำธุระที่แขวงการทางเชียงรายที่ 1 ได้เห็นเรื่องราวที่น่ารู้น่าสนใจมากมายของที่นี่ทำให้ผมอยากจะไปค้นหาคำตอบให้หายข้องใจ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าเรื่องอะไร งั้นเราไปค้นหาคำตอบพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า กับบันทึกการเดินทางของคนสร้างทางเชียงรายครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้ถึงหน้าที่และความรับผิดชอบของแขวงการทางเชียงรายที่ 1 ว่าเขาทำอะไรบ้างครับ
ที่นี่เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบทางหลวงแผ่นดิน ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง อำเภอพาน อำเภอแม่ลาว อำเภอแม่สวย อำเภอเวียงป่าเป้า อำเภอแม่จัน อำเภอแม่ฟ้าหลวง และอำเภอแม่สาย ซึ่งเป็นทางหลวงในความควบคุมสายหลัก เชื่อมต่อไปยังแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเชียงราย อาทิทางขึ้นพระตำหนักดอยตุง ดอยแม่สลอง ชายแดนแม่สาย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเส้นทางที่สำคัญ ดังนั้นภารกิจของแขวงการทางเชียงรายที่ 1 จึงมุ่งเน้นในการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัย ให้กับผู้ใช้เส้นทางให้เป็นไปโดยสวัสดิภาพ รวมถึงยังส่งเสริมให้ประชาชนในท้องถิ่นได้เข้ามามีส่วนร่วมในการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณเกาะกลางและข้างทางให้สวยงาม นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์พัฒนาบุคลากรงานทาง โดยให้บริการด้านการฝึกอบรมที่ได้มาตรฐานแก่หน่วยงานราชการและเอกชนอีกด้วยค่ะ
เอ๊ะและประวัติความเป็นมาของแขวงการทางเชียงรายแห่งนี้เป็นอย่างไรนะ
สำหรับประวัติของแขวงการทางเชียงรายที่ 1 แห่งนี้ เริ่มก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2466 บนพื้นที่บริเวณถนนพหลโยธินสายใน ติดกับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ มีพื้นที่ 14 ไร่ 3 งาน 59 ตารางวา มีนายชุ่มโยธพันธ์เป็นนายช่างแขวงคนแรก มีภารกิจสำคัญในการก่อสร้างเส้นทางในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียง ต่อมาในปี 2549 เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เมื่อได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ที่ต้องการขอความอนุเคราะห์พื้นที่จากแขวงการทาง เพื่อนำไปขยายการให้บริการด้านสาธารณสุข แก่ประชาชนอย่างทั่วถึง เนื่องจากพื้นที่เดิมของโรงพยาบาลคับแคบ ผู้ที่เข้ารับการรักษาต้องอยู่กันอย่างลำบาก ผู้ป่วยในต้องนอนรักษาตามระเบียงทางเดิน ญาติผู้ป่วยก็ต้องพักอยู่ตามซอกตามมุมต่างๆของอาคาร นายธานินทร์สมบูรณ์นายช่างแขวงการทางเชียงรายที่ 1 ในขณะนั้นเห็นด้วยกับการเสียสละพื้นที่ของสำนักงานเพื่อเป็นการช่วยเหลือและรักษาชีวิตของประชาชนอีกมากมายจึงได้เดินหน้าอย่างเต็มที่ในการนำเรื่องเสนอผู้บริหารระดับสูงให้เห็นชอบในโครงการดังกล่าวนายศรีสุขจันทรางสุอดีตอธิบดีกรมทางหลวงและปลัดกระทรวงคมนาคมเมื่อได้ทราบก็ให้การสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มที่เช่นกันเพราะเห็นว่าการเสียสละครั้งนี้สอดคล้องกับหลักการสำคัญของกรมทางหลวงที่ว่าการสร้างทางเพื่อให้เกิดความปลอดภัยอันเป็นการรักษาชีวิตของประชาชนเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือกรมทางหลวงสิ่งสำคัญที่สุดของหน้าที่ก็คือการดูแลและรักษาชีวิตของประชาชนนั่นเอง ด้วยความพยายามและความตั้งใจจริงของทุกฝ่ายในที่สุดโครงการย้ายสำนักงานแขวงการทางเชียงรายที่ 1 ก็สำเร็จได้ด้วยดีโดยสำนักงานแห่งใหม่ได้ย้ายมาตั้งบริเวณนอกเมืองบนที่ดินสงวนของกรมทางหลวงเชิงสะพานข้ามแม่น้ำกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายมีพื้นที่รวม 47 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวาเริ่มก่อตั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2551 ใช้โครงสร้างของมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงซึ่งได้ชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่สวยที่สุดในประเทศเป็นแนวทางในการออกแบบ จากปี 2549 ถึง 2553 จากความฝันสู่ความสำเร็จในที่สุดโครงการก่อสร้างสำนักงานแขวงการทางเชียงรายที่ 1 แห่งใหม่ก็แล้วเสร็จลงด้วยดี ความเหนื่อยยากที่มีมาถึง 5 ปีได้จบลงพร้อมรอยยิ้มและความปลื้มปิติของทุกฝ่ายที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการนี้โครงการที่เป็นการร่วมมือบูรณาการระหว่างแขวงการทางเชียงรายที่ 1 และโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ซึ่งจะเป็นตัวอย่างให้กับองค์กรและหน่วยงานต่างๆได้ยึดถือเป็นแนวทางในการร่วมมือร่วมใจเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชนต่อไปดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่ข้าราชการเจ้าหน้าที่และพนักงานกรมทางหลวงเนื่องในโอกาสวันคล้ายสถาปนากรมทางหลวงปีที่ 84 ที่ว่า งานที่ทำเพื่อประโยชน์อันยั่งยืนของแผ่นดินอย่างแท้จริงแม้จะไม่มีผู้ใดรู้เห็นหรือยกย่องสรรเสริญก็ตามแต่ผลของงานที่ปรากฏเป็นความเจริญมั่นคงของประเทศชาตินั้นเป็นสิ่งที่ผู้กระทำจะชื่นชมยินดีได้ทุกเมื่อเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงทุกฝ่ายทุกคนจึงควรได้ทราบตระหนักในประโยชน์ของงานที่ทำและภาคภูมิใจได้เต็มที่ในผลงานที่ได้ทำมาทั้งในอดีตและปัจจุบันรวมทั้งที่จะทำต่อไปในอนาคต
ประวัติความเป็นมาของแขวงการทางเชียงรายที่ 1 น่าสนใจจริงๆนะครับ ผมโคนันนักสืบน้อยช่างสงสัย รู้สึกภูมิใจจริงๆ ที่ได้นำเสนอเรื่องราวที่น่ารู้เหล่านี้ ให้ทุกคนได้ทราบถึงสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในบันทึกการเดินทางของคนสร้างทางเชียงราย สวัสดีครับ
จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกล อาจจะดูคดเคี้ยว หากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่าง ถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัว อย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา